เฮาก็ถิ่มไว้ให้หลายอยู่เด้แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังดี เฮ้ยเงินสินำมาลงทุนก็บ่มีเว้ยเฮ้ยคือมาท้อกับชีวิตแท้น้อเฮ็ดจั่งใดดีน้อ
อ้าวจองเป็นแนวใดพ่อแม่ทิมไปชีวิตมึงคือตกต่ำแท้ล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าขนาดหาเช้ากินค่ำยังบ่มีปัญญาแล้วมึงนะยังสิอยากเฮ็ดธุรกิจหยังอีก
อ้าวแม่ใหญ่อันนี้เว้าแบบนี้วอนซะแล้ว
ฮะไปดีกว่าเหม็นสาบคนจนเว้ย อ้าวมาคนจนนี่มึงบังอาจมาย่างกายหน้าบ้านกูได้แนวใดมึงหูบ่ว่าบ้านกูนี่มันราคาเท่าใดทั้งชีวิตมึงน่ะมีปัญญาซื้ออยู่บ่เสาหน้าบ้านกูนะไปไหมออกไป ไปไกลๆจากบ้านกูเลย แล้วมึงอย่าคิดสิมาย่างกายหน้าบ้านกูอีกเด้อ
อ้าวบักอันนี้กะทางออกมันมีแต่เส้นนี้สิให้กูย่างอ้อมไปทางใดอีก หลายมื้อต่อมาจองก็ได้ตัดสินใจลงมือเฮ็ดหยังจักอย่างเขานั่นไปสมัครเป็นลูกจ้างเพื่อจะได้เงินมาประทังชีวิต ได้เลยมื้ออื่นมาเริ่มเวียกได้เลย โอ้โตเฮ็ดเวียกได้ดีหลายเอานี่ค่าจ้างของโต จองนั้นรับค่าจ้างมาโดยความดีอกดีใจถึงมันสิเป็นเงินจำนวนน้อยก็ตามแต่จองก็บ่เคยดูถูกเพราะเงินจำนวนนี้มันสามารถเฮ็ดให้เขาอยู่ได้จนสิ้นเดือน หลายมื้อผ่านไปจองก็ได้ทำงานแบบนี้ประจำ แต่อยู่มามื้อหนึ่งจองรู้สึกว่าเขานั้นอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ เขาก็เลยได้คิดว่าเงินที่ได้จากค่าจ้างนี้มันบ่สามารถเฮ็ดให้เขารวยได้เขาจึงมีไอเดียที่จะเฮ็ดงานเพิ่มเพื่อจะได้เงินมาเพิ่ม อันหัวหน้าครับ ผมขอเฮ็ดงานเพิ่มได้บ่ครับผมอยากได้ค่าจ้างเพิ่มนะตัวสิไหวบ่ล่ะหำลำพังซ้ำนี่ข้อยก็ว่างานมันหนักพอแล้วไดไหวไหวครับผมไหวอยู่เอาคันตัวว่าไหวก็ลองเบิ่งซั่นเดี๋ยวสิให้ค่าจ้างเพิ่มเป็นสองเท่าแล้วกัน ขอบคุณครับฮีสิได้เงินเพิ่มแล้วเว้ย จองนั่นออกไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำที่เขาเฮ็ดทุกอย่างนั่นก็เพื่อเงินนั่นล่ะครับและเขาก็หวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อเฮ็ดงานหลายก็จะได้เงินหลายขึ้น แต่มันก็ต้องแลกมากับความเมื่อยล้าที่เขาต้องเจอแต่เขาก็บ่เคยยอมแพ้ดอกครับถึงว่าเขาสิเมื่อยปานใดแต่เขาก็บ่เคยท้อ
อ้าวบักขี้ทุกข์นี่เป็นแนวใดล่ะเฮ็ดเวียกแต่เช้าจนว่าค่ำได้ค่าจ้างมาเท่าใดล่ะ
ว้ายได้เท่าใดเจ้าก็สิอยากฮู้เฮ็ดหยังมันเป็นเรื่องของข้อยข้อยสิไปยามใดมายามใดมันก็เรื่องของข้อยเจ้าบ่มีสิทธิ์
เออมันก็แล้วแต่มึงซั่นจนแล้วก็ยังบ่เจียมตัวอีกเนาะมึงน่ะ
เอานี่ค่าจ้างของโตโตเฮ็ดงานได้ดีหลายเดี๋ยวข้อยสิจ่ายให้เพิ่มแล้วกันอู้ขอบคุณครับ หลายมื้อผ่านไป จองข้อยเบิ่งเบิ่งแล้วข้อยว่าโตเริ่มผอมลงได้นี่นะเฮ็ดงานหนักโพดแล้วข้อยว่านะเจ้าควรพักผ่อนแหน่เด้อบ่เป็นหยังดอกครับผมยังไหวคันสั่นก็สู้ๆเด้อจองเด้อข้อยเชื่อว่าจักมื้อเจ้าสิมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมก็หวังว่าจั่งซั้นล่ะครับ
ขอเป็นแนวใดแน่ล่ะธุรกิจของมึงนะ
เออ มันก็ดีอยู่ แล้วของมึงล่ะ
ของกูบ่อืมเออมันก็ดีอยู่หั่นละ แต่ช่วงนี้ข้าวกูราคามันบ่ค่อยดีปานใดเขาติว่ากูใส่เคมีหลายโพดแต่ก็ดีกว่าคนบางคนแถวนี้อยู่เฮ็ดงานงกๆไปวันๆแต่บ่เคยมีชีวิตที่ดีขึ้นจักเทื่อโอ้ยคันแม่นกูนี่ท้อไปแต่ดนแล้ว
จองนั่นถืกคนอ้อมข้างนั่นดูถูกเหยียดหยามสารพัดแต่จองเขาก็บ่เคยคิดสิท้อดอกครับเขาบ่เคยใส่ใจกับเสียงคนอ้อมข้างเลย
จองเป็นจังไดแน่เฮ็ดงานดีอยู่บ่
เออก็ดีอยู่หั่นล่ะพอได้กินพอได้ใช้อยู่แล้วโตล่ะเป็นงานอยู่กรุงเทพเป็นจังไดแน่
ว้าดีเลยแหละเงินเดือนก็สูงอีกงานก็หนักแน่ไม่ธรรมดาน่ะล่ะ แต่ก็เฮ็ดเป็นกะเป็นเวลาฮอดโมงเลิกก็เลิก
โอ้ก็ดีแล้วล่ะยินดีนำเด้อหมอ
แล้วมื้อนี้ตัวบ่ไปเฮ็ดงานบ่ล่ะ
โอ้พอดีมื้อนี้หัวหน้างานเพิ่นบ่อยู่นะเพิ่นเลยให้พักก่อน
เออจองตัวบ่อยากเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่ไปบ่เฮาสิแนะนำหัวหน้าให้เงินเดือนก็ดีอยู่ได้หมอสิไปนำเฮาอยู่บ่
บ่ดอกหมอเฮามักอยู่บ้านเฮาหลายกว่าไปอยู่ในเมืองชีวิตมันวุ่นวายน่ะเฮาอยู่บ่ได้ดอก
โอเคหมอโอเค คันสั่นเฮากลับก่อนเด้อมื้อหน้าเฮาจังสิมาแวะหลิ้นนำใหม่เด้อ
เช้ามื้อต่อมาจองก็ได้ออกไปเฮ็ดงานตามปกติ จองออกไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำเขาเฮ็ดงานแบบนี้เป็นประจำทุกมื้อในแต่ละมื้อที่เขากลับมาเขาก็จะรู้สึกเมื่อยและอ่อนเพลียเพราะเขาใส่แฮงเกือบทั้งหมดของเขาทุ่มเทให้กับงานที่เขาเฮ็ด อยู่มามื้อหนึ่งจองเริ่มรู้สึกว่างานที่เขาเฮ็ดนั่นมันเมื่อยเกินไปและค่าจ้างที่เขาได้รับมานั่นมันคงจะบ่พอที่จะเฮ็ดให้เขานั่นมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เขาเลยได้ตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่อจะลงมือเฮ็ดอิหยังบางอย่าง โอ้ยเฮ็ดงานนี่มันก็เมื่อยอยู่เด้นี่ได้เงินมาก็พอแต่ได้กินไปวันๆถ้าเฮ็ดงานแบบนี้ต่อไปเฮาคงสิบ่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ดอกเฮาต้องลงมือเฮ็ดธุรกิจอิหยังเป็นของตัวเองแล้ว ว่าแล้วจองก็ได้ไปลาออกจากงานที่เขาเฮ็ดประจำแล้วกลับมากลดินเพื่อที่จะปลูกผักปลอดสารพิษส่งขายให้กับตลาด
อ้าวมักจองมันสิเฮ็ดหยังน่ะขอ
จักดิ กูก็บ่ฮู้นำมัน คนจนก็แบบนั้นแหละ ก็ต้องหาเช้ากินค่ำไปวันๆนั่นแหละ บ่คือเฮาดอก บ่ต้องดิ้นรนอิหยังมากมายดอก อยู่แบบสบายสบาย
จองมึงสิเฮ็ดหยังอันนี้
อ๋อกูว่าสิเฮ็ดสวนผักปลอดสารพิษส่งขายตลาดนะ
ผักปลอดสารพิษ <laughs> มาขอมักจองมันสิปลูกผักปลอดสารพิษ <laughs>
หน้าคือมึงนี่ได้สิปลูกผักปลอดสารพิษ <laughs> โอ้ย กูคิดซื่อๆกูก็ท้อแทนมึงแล้ว
กูก็คือกัน ขนาดกูหลับตาคิดกูก็ยังมืดตึบเลย <laughs>
เอ้าพวกนี่บ่ซอยแล้วยังสิมาเยาะเย้ยอีกสิหนีละหนีเด้อ
ปะปะขอเฮาไปหาเลาะกินสเต็กปลาลูกคอกผู้ปะอยู่ใกล้มักจองนี่หูสึกว่าอนาคตกูแฮ่งมืดมนลงว่ะ
เออนะแมน ไปป้าปะไปดีกว่า
ฮะอย่างบักจองนี่ได้มันสิปลูกผักปลอดสารพิษโอ้ มันคิดได้แนวใดสิปลูกผักปลอดสารพิษ มันสิไปขายอยู่ไสวะ อย่าว่าแต่ขายในไสเลยไผแหละสิมาซื้อนำมันน่ะ
โอ้ย อย่าว่าแต่ไผสิซื้อนำมันเถาะ มันสิปลูกได้จักต้น นำหน้าอย่างมันนี่ ปลูกกินเองก็ยังสิบ่พอแล้ว <laughs>
เออ มันก็แม่นความมึงเว้ย <laughs> อ้าวเว้าแล้วมันก็มาพอดีเลย ว่าจังไดล่ะเฒ่าแก่จองขายผักส่งขายทันอยู่บ่ละผักนะ <laughs> ข่อยว่าส่งขายบ่ทันแน่นอน เพราะว่ามันปลูกบ่เป็น <laughs>
นั่นล่ะครับ จองนั่นมักจะถูกชาวบ้านดูถูกกับความสามารถของเขาสารพัด เพราะพวกเขานั่นเห็นว่าจองนั่นจนและเป็นคนต้อยต่ำแถมยังเป็นลูกกำพร้าพ่อกำพร้าแม่บ่ได้เรียนหนังสือแบบคนอื่นเขา แต่จองก็บ่ได้เคยคิดต่ำต้อยน้อยใจกับคำเว้าของคนพวกนั้นดอกครับ เพราะเป้าหมายเดียวของเขานั่นก็คือมีชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเก่า หลายมื้อต่อมาจองก็ได้นำเงินที่เขาเก็บไว้นั่นมาซื้อแนวพันธุ์ผักเพื่อจะมาปลูก บ้าลองเบิ่งมันจักตั้งแล้วว่า บ้า เพื่อสิแล้วเว้ย เอาจนว่าค่ำมืดยอดเว้ย อือกลับเมือบ้านดีกว่า มันค่ำแล้ว
ป๊อกเก้าห้าเด้งมา มื้อนี้กูกินเรียบเว้ยจ่ายมาจ่ายมา
โอ้ย กินแนวใดกูปกเก้าสิบเด้งพุ่น มึงละต้องจ่ายกูนะ มามาจ่ายมาเลย
โอ้ย กูละว่าสิได้กินคักๆ สุดท้ายละเสียซ้ำเว้ยเศร้าเศร้าเศร้าแนวนี้นะเบิ่งนี่มึงโกงกูแล้วนี่
บ้าสิโกงแนวใดสีมือล้วนๆล่ะนี่
เวลาก็ผ่านไปหลายอาทิตย์ ผักที่จองปลูกไว้นั่นก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นมาแล้ว แต่ด้วยความที่เขายังเป็นมือใหม่นั่นล่ะครับ มันจึงเฮ็ดให้ผักของเขานั่นแห้งเหี่ยวไปโดยที่บ่ฮู้สาเหตุ อ้าว มันเป็นจังไดวะ มันคือเป็นแนวนี้เนาะสงสัยสิบ่รุ่งแล้วล่ะปลูกผักนี่
อ้าวจอง อันนี้บ่ผักปลอดสารพิษมึงนะโอ้ย กูเบิ่งแล้ว มันคงสิบ่พอขายดอก
อย่าว่าแต่พอขายเลย เพื่อฮอดมื้ออื่นนี่ กูย่านเน่าถิ่มเหลือแต่ดินอยู่ <laughs>
จองนั่นกลับบ้านมาโดยความผิดหวัง แต่เขาก็ได้มานั่งคิดทบทวน ศึกษาหาความรู้เพื่อจะลงมือเฮ็ดใหม่ เพราะครั้งนี้ที่เขาเฮ็ดพลาดไปนั่น มันก็คือประสบการณ์ของเขาที่เขาต้องเจอ เขานั่นบ่เคยคิดที่จะยอมแพ้ เขาได้ลงมือเฮ็ดใหม่อีกครั้ง และในครั้งนี้เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะปลูกผลไม้
อ้าว มักจองมันสิเฮ็ดหยังอีกหนอบาดนี้ เออเนาะ มันก็เฮ็ดบ่แล้วบ่เลิกเนาะ เอ้ามานี่ มันมาตอนไหนกูตกใจเบิด
เออครั้งนี้หวังว่าคือสิได้ตามที่คาดหวังไว้ คันบ่ได้เทื่อนี้กูต้องออกไปทำงานหาเงินแล้วเด้บาดนี่เพราะเงินทุนที่เก็บไว้มันได้เบิดไปแล้ว เวลาก็ผ่านพ้นไปหลายเดือน ต้นไม้ที่จองปลูกไว้นั่นก็เริ่มเติบใหญ่ได้ตามที่คิดแล้ว บ้า มันก็คืออยู่เด้นี่ บาดนี้แหละ มันต้องได้แล้วล่ะ นั่นล่ะครับ แรกๆก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการดี แต่สิ่งที่จองบ่คาดคิดนั่นก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับ เพราะในคืนนั้นมีฝนตกหนัก และพายุเข้ามาอย่างหนักเฮ็ดให้ต้นไม้ที่จองปลูกไว้นั่นถูกน้ำท่วม และลมพัดล้มตายไปเกือบหมด เอาแล้วต้นไม้กูมันคือเป็นแนวนี้วะ ทุนก้อนสุดท้ายซ้ำบาดนี้จบแล้วชีวิตกู เอาจังได้ดีบาดนี้ จากนั้นจ่องก็ได้กลับมาบ้าน เพื่อที่จะคิดทบทวนว่าจะเอาจังได้ดี เพราะเงินทุนก้อนสุดท้ายของเขานั่นก็ได้ทุ่มไปจนหมดแล้ว แต่จ่องนั่นก็ยังบ่ได้คิดที่จะยอมแพ้ เขานั่นได้ศึกษาค้นคว้าหาวิธีการเพื่อจะเฮ็ดให้ชีวิตของเขานั่นมันดีขึ้นกว่าเก่าให้ได้ จ่องนั่นใช้เวลาค้นคว้าอยู่หลายอาทิตย์ และเขาก็ได้รู้วิธีการแล้วว่าจะเฮ็ดจังใดนั่นก็คือการค้าขายนั่นเอง ในเมื่อที่เขาลงมือปลูกไปแล้ว แต่มันบ่สำเร็จ เขาเลยได้ตัดสินใจหับผลไม้และผักจากพ่อค้าแม่ค้าเพื่อมาขายต่อ ฮ่าฮ่าในเมื่อลงมือปลูกไปแล้ว มันบ่ได้ผล ก็ต้องหาซื้อมาขายเท่านั้นละเว้ย แต่ที่ยังขาดอยู่ก็คือเงินทุนสิหามาแต่ไสละบาทเนี่ย อืม โอ้ต้องออกไปเฮ็ดงานอีกครั้งแล้วละ นั่นล่ะครับ จองนั่นได้ตัดสินใจออกไปขอเฮ็ดงานนำเจ้านายเก่าอีกครั้ง เพื่อจะหาเงินมาลงทุน อ้าว ว่าจังใดล่ะหำ พอสิมีงานให้ผมเฮ็ดอยู่บ่ครับ อ้าว มีมีมีแห่งขาดคนงานอยู่พอดีเลย เริ่มงานมื้อนี้เลยบ่ล่ะ เริ่มมื้อนี้เลย เออ ดีดีเออ คือได้ข่าวว่าเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้เป็นแนวใดล่ะ โอ้ มันบ่ได้คือคิดนะ ผมว่าสิปลูกส่งขายลองเบิ่งแต่โชคก็บ่เข้าข้างปานใดและทุนข้อยก็เบิดแล้วตอนนี้นะก็เลยต้องมาหาทุนเพิ่ม เพื่อสิไปลงมือเฮ็ดใหม่อีก